สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ Tangkwa travel the world นะคะ ก่อนอื่นต้องแจ้งก่อนเลยนะ ถ้ามีเสียงรถแทรกขออภัยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทัวร์ Google Earth กันที่โรงพยาบาลทหารบิลิสเยอรมนีค่ะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ขึ้นชื่อเรื่องของความสยองขวัญนะคะ แต่น่าเสียดายที่ Street View เราไม่สามารถเข้าไปสำรวจด้านในได้นะ โอเค แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้รูปภาพประกอบด้านล่างที่ขึ้นเมื่อสักครู่นี้ โอเค และนี่คือรูปแรกนะคะ แค่รูปแรกเนี่ยก็หลอนซะแล้วนะ อันนี้เป็นสภาพณปัจจุบันนะคะ แน่นอนว่าถูกปล่อยทิ้งเอาไว้รกร้างแบบนี้เลย จะบอกว่าในอดีตนะคะ ที่แห่งนี้ยังไม่ได้เป็นโรงพยาบาลนะ แต่ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก กองทัพเยอรมันเนี่ยได้เปลี่ยนที่แห่งนี้ให้กลายเป็นโรงพยาบาลทหารค่ะ ซึ่งอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เนี่ยก็ยังเคยถูกนำตัวมารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ หลังจากที่เขาโดนยิงในสงครามในช่วงของการปกครองของนาซีนะคะ ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยก็จะรักษาทางด้านของการฟื้นฟูระบบประสาท โรคพาร์กินสัน ศัลยกรรม และผู้ป่วยจิตเวช รวมไปถึงการทดลองต่างๆ ในช่วงสงครามในช่วงนั้นด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ เรียกว่าหลอนใช้ได้ ถ่ายทำภาพยนตร์หนังผีได้เลยอะ นี่นะ โดยเฉพาะทางเดินตรงเนี้ย แน่นอนค่ะว่าจากการที่ถูกปล่อยให้รกร้างในปัจจุบันนะคะ ซึ่งแต่เดิมเคยเอาไว้ดูแลผู้ป่วยรักษาผู้ป่วยใช่ไหม ก็กลับกลายเป็นความหลอนขึ้นมาค่ะ เนื่องจากว่ามีผู้คนกล่าวขานถึงความน่ากลัวจากเสียงหวีดร้องที่ดังมาจากโรงพยาบาลแห่งนี้ในยามค่ำคืนนะคะ ซึ่งเราก็ต้องใช้วิจารณญาณกันอีกเช่นเคย แต่แน่นอนว่าโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องมีผู้ที่เคยเสียชีวิตในนั้นนะคะ จึงไม่น่าแปลกใจที่อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่นะ โดยเฉพาะโรงพยาบาลที่ถูกปล่อยเอาไว้ให้รกร้างแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ มีภาษาที่น่าจะเป็นภาษาเยอรมันนะนะ อันนี้บันได อันนี้ก็น่าจะเป็นบริเวณด้านนอกด้านข้างนะคะ โอเค นี่รูปสุดท้ายแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ และอย่าลืมลุ้นให้ Tangkwa travel the world เนี่ยผ่านกฎไวๆนะ และถ้าอยาก support ให้กัน Subscribe กับกระดิ่งช่องกันไว้ได้เลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย